เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาค่ะ
จ้ะหันหน้ารถไปให้ตรงกับทางแล้วหันเลี้ยวไปเบรกชะลอ ไปปากซอยก่อนนะอย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าเพิ่งเลี้ยวยังไม่ถึงปากซอยจ้ะ เบรกชะลออ่ะเลี้ยวขวาไป เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มองเข้าไปในซอยทางขวามือ จ้าถ้ามองหัวรถไม่เห็นให้มองไปทางขวามืออ่ะเบรกชะลอ เบรกได้นะคะทางแคบมีรถจอดอ่ะขึ้น ขึ้นค่อยๆจับเบรกชะลอจ้าขึ้น ขึ้น โอเค ตรงไป ตรงไปนู่นตรงไปเลยเดี๋ยวค่อยเลี้ยวขวา วันนี้ครูอยู่นครปฐมนะคะครูสอนครูหนิงครูหนิงเนี่ย รู้จักกับครูแอร์นะคะหลายๆคนคงจะได้ดูคลิปของครูแอร์ ครูแอร์เก่งครูหนิงก็เก่งเหมือนกันค่ะ สองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะคะ
พี่น้องค่ะ
พี่น้อง <laughs> นี่ครูหนิงเก่งมากเลยครูหนิงไม่มีพื้นฐานนะครูแอร์ไปเรียนโรงเรียนมาแล้ว แต่ครูแอร์ก็เก่งมีสมาธิดี ครูหนิงไม่มีพื้นฐานนะยังไม่เคยไปเรียนมานี่คือข้อดีมากเลยใครที่อยากเรียนกับครูเพ็ญ คิดว่าเอ๊ะตัวเองไม่มีพื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวจะเรียนยากไหมไปเรียนก่อนไปหัดเองก่อนดีไหมไม่ต้องนะคะเพราะหัดเองอย่าเข้าข้างทาง เพราะว่าการหัดเองถ้าเกิดชนมาเนี่ยครูเพ็ญจะสอนยากเลี้ยวขวา ครูหัดครูสอนทีแรกนะพอนี่รถเบียดซ้ายแล้วนี่รถขับตรงทางไว้
โอเคค่
จ้า นี่จอดนี้ค่ะบางทีเราถือพวงมาลัยเอียงนะรถก็เลยลงไป
โอเคค่ะ
ครู ดูว่าหนูขับตรงแล้วนะทำไมมันเอียง <laughs> ไปเลี้ยวค่ะเลี้ยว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  ช้าๆค่ะเบรกชะลอเบรกชะลอหน่อย
สโลค่ะ
ขึ้ นขึ้นสวยๆนะขึ้นสวยๆมือหมุนสวยๆดูมือสินี่คนขับรถไม่เป็นนะเนี่ยคนไม่มีพื้นฐานเลยเหรอครูนะเนี่ย วันนี้วันแรกนะคะเรียนไปแล้วประมาณ2 ชั่วโมง ไม่ดื้อกับครูจะเป็นไวนะคะแล้วครูสอนถอยหลังเลี้ยวได้ด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้ครูให้เดินหน้าเลี้ยวให้ดูก่อนนะคะ เบรกชะลอ เลี้ยวขวาไป เราถึงปากซอยดูซ้ายขวาซ้ายขวาว่างเบรกเบรกเลี้ยวเลี้ยว ไอ้นี่ดูนานไปเปล่า แล้วรถไม่ได้จอดก็จะเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวไม่ตรงพอก่อนเบรกชะลอ ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นขึ้นขึ้น จ้า เบาๆเบาๆอย่าเหวี่ยงพวงมาลัยตรงเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย
ค่ะ
คนหนึ่งเหวี่ยงพวงมาลัยให้มันตรงแบบหมุนเร็วแล้วคืนพวงมาลัยให้ตรงอ่ะ รถมันจะไม่ค่อยตรงทางนะคะปรับรถให้ตรง แต่สอนง่ายมากสอนแล้วเข้าใจง่ายนะคะครูเพ็ญสอนครูหนิงไปแล้วเข้าใจง่ายมากเลยคือพูดแล้วครูหนิงเข้าใจทุกอย่างเลยทำให้เป็นไวนะคะ ไม่ดื้อ เลี้ยวขวา ไม่ดื้อกับครู ทำตามที่ครูบอกคือถึงเนี่ยเห็นไหมไม่ได้เป๊ะๆหรอกนะไม่ได้ทำได้อย่างที่ครูสอนเป๊ะๆนะคะแต่พยายามทำแล้ว มันก็จะได้ใกล้เคียงกับที่ครูสอน โอเคเลี้ยวค่ะ ทีแรกเบรกหัวทิ่มหัวตำเหมือนกันทุกคนนี่แหละคุณหนิงเบรกจึกจึก แต่ครูสอนแป๊บเดียวหายเลนซ้ายจ้ะเลนซ้ายเร็วเลนซ้ายเบาๆเบาๆประคองรถประคองรถ เห็นไหม ถ้าคนจะเป็นนะครูแค่พูดแนะนำครูแค่พูดช่วยอ่ะ อย่างเงี้ยครูจะบอกว่าอ่ะประคองรถประคองรถตรงตรงดูซิข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยพอครูแค่บอกแค่นี้แหละครูหนิงจะทำตามที่ครูบอกได้ซึ่งทีแรกทำไม่ได้หรอกแต่ครูบอกก่อนว่า เลี้ยวยังไงไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเบรกชะลอหันรถไปทางขวานิดนึง ครูบอกรายละเอียดก่อนว่าดูที่ไหนดูยังไงเลี้ยวยังไงจอดจอดก่อนจอดจอดจอดถ้าไม่จอดเราจะเสียหลักในการทรงตัวไอ้ซ้ายว่าง เราจะเสียหลักในการเลี้ยวนะคะในการทรงตัว เลี้ยวไปมองทางขวามองทางขวาอย่ามองหัวรถเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวไปเบาๆเบรกชะลอ คุณหนิงถ้ามองหัวรถไม่เห็นคุณหนิงต้องหันไปมองทางขวาเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยหันกลับมาคืนจากคืนเลี้ยวคืนค่อยๆค่อยๆสวยๆมือสวยๆ จ้านี่คือหมุนแบบประคองนะคะคือประคองพวงมาลัยประคองรถนะคะ ไม่สาวไม่ไขว้เดี๋ยวเก่งแล้วนะคะถ้าเราเก่งแล้วหมุนเลี้ยวเป็นแล้วเนี่ยหมุนเลี้ยวเก่งเราจะไขว้มือสลับมือหมุนมือเดียวก็ยังได้เลยค่ะเอาไงก็ได้ แต่ณตอนนี้ถ้าใครอยากเลี้ยวเป็นไวๆให้ทำเหมือนคุณหนิง เพราะคุณหนิงเลี้ยวเป็นไวมาก เลี้ยวเป็นก่อนนะถึงจะเลี้ยวเก่งตอนนี้คุณหนิงยังเลี้ยวไม่เก่งแต่เลี้ยวเป็นแล้วล่ะรู้แล้วว่าไอ้รถนั้นมันเลี้ยวยังไงอย่าเบียดซ้ายนะคุณหนิงอย่าเบียดซ้าย เบรกชะลอ โอเคอ่ะครูให้ดูหน้ารถบ้างอ่ะเบรกชะลออ่ะไปเลี้ยวขวาเลี้ยวเลี้ยวมองเข้าไปในซอยนะคะ เลนซ้ายนะคะเลนซ้ายเรามาดูกันว่าคุณหนิงเลี้ยวตรงทางไหม จับไว้นะคะหน้ารถหันไปค่ะหน้ารถหันไปในซอยเอาคืนค่อยๆคืนสวยๆ อย่ารีบหมุนอย่ารีบหมุน ต้องเช็คจากรถอย่าเช็คพวงมาลัยว่าเอ๊ะพวงมาลัยตรงยังล้อตรงหรือยังจ้าเปิดสัญญาณไฟขวา เบรกชะลอเบรกชะลอค่ะเพื่อจอดเพื่อที่เตรียมจอด ทุกครั้ง เวลาที่เราจะเลี้ยวเนี่ยไม่ว่าเราจะวิ่งมาไวช้าแค่ไหนไม่ต้องผ่านการชะลอก่อนหันแล้วเราไปทางขวาแล้วหัน แล้วก็จอดอยู่ในปากซอยห้ามเลยล้ำออกไปหัวรถห้ามเลยปากซอย ซ้ายว่างขวาว่างอ้าวเลี้ยวค่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหมุน ครูว่าคุณหนิงมองต้นไม้แล้วเนี่ย
เออใช่เออเดี๋ยวมองต้นไม้ละ
นั่นขึ้นขึ้น
เอ๊ะ
แล้วรถจะวิ่งไปไหนคะก็วิ่งมาหาต้นไม้
ใช่
ทำไมเลี้ยวกลับไม่ค่อยถูกเลยมันเลี้ยวยังไง
ฟังเสียงครูเพน
มองอยู่นี่ไงมองไปต้นไม้สรุปรถมันก็จะเหมือนจะวิ่งค่ะเข้าหาต้นไม้จริงไหม
เหมือนฟังเสียงครูเพนเพลินเลยอะ
ต้องมองเลนซ้ายนะคะมองไปทางค่ะแล้วรถจะเลี้ยวไปทางง่ายๆโอเคนี่เลี้ยวขวานะคะเราลองเลี้ยวซ้ายบ้างค่ะเลี้ยวซ้ายจ้าเลี้ยวซ้ายทางนี้ จะเป็นซอยแคบๆนะคะแต่อย่างที่เห็นนะมันไม่มีเส้นแบ่งเลนนะคะเอาชิดซ้ายมาเร็วไม่กินเลนอื่นนะคะ เบรกชะลอหน่อยเพื่ออะไรคะมองขวา
มองขวาค่ะ
เลี้ยวซ้ายมานี่ซ้าย เบรกชะลอหน่อยเบรกชะลอหน่อยขึ้น ไปตามลักษณะทางนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ
ซ้ายค่ะ
ซ้ายจ้าเลี้ยวซ้าย
ซ้ายค่ะ
ตอนนี้นะคะครูสอนให้เลี้ยวทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ถอยหลังเลี้ยวแล้วด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันก่อนเดี๋ยวครูจะพาไปถอยหลังเลี้ยว ซอยทองซอยทอง <laughs> ซอยขึ้น สอนถอยหลังแค่ 2-3 รอบเอง คุณหนิงก็ถอยเองได้เลยอะจำได้ว่าวิธีถอยหลังเลี้ยวแล้วมันทำยังไงเก่งมากเลย ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่านะคะ3 วันที่ครูสอนไปเนี่ยรับประกันว่าคุณหนิงขับรถเป็นแน่นอนไปหัดเองได้ อันนี้ไม่ต้องเปิดสัญญาณไฟเพราะอะไรมันเป็นทางโค้ง
เพราะว่า ค่ะทางบังคับเลี้ยวอยู่แล้ว
โอเคใช่เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องขับรถเป็นแต่เราก็รู้ได้นะมาชิดซ้ายเร็วไม่ตีโค้งไม่ตีโค้งไม่ตีโค้งชิดซ้าย พอแล้วอย่าไปตีโค้งแล้วหมุนเยอะๆนะนี่มันจะลงข้างเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อืม ค่ะ
เราไปตีโค้งขวาไงเราไม่ได้เลี้ยวไปตามทางมาซ้ายมาแล้วเห็นไหมเนี่ยจะเสียการทรงตัวอย่างเงี้ยเซไปเซมาขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ขึ้นฟังครู ขึ้น ถ้าเราไปตีขวาเพื่อที่ไม่ให้เบียดขวาแล้วเราเลี้ยวมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นี้
ค่ะ
คือต้องทำอย่างที่ครูสอนปรับออกแล้วรถชนเนี่ยรถเปลี่ยนเนี่ย คือต้องทำอย่างที่ครูสอนคือวิ่งไปให้ตรงพอรถถึงทางโค้งแล้วก็เริ่มหมุนเลี้ยวมันจะไปตามทางของมันเองค่ะไม่ต้องกลัวรถลงข้าง
อืม
ปรับรถให้ตรงทาง ซ้ายมา นี่ เนี่ยชิดซ้ายมาอย่างนี้
อ๋อ
มันก็ต้องอยู่ในเลนตัวเองไงเนี่ยพอรถถึงโค้งเห็นไหมหมุนเลี้ยว
อืมค่ะ
เลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวมาประคองประคองไปตามโค้งนะคะไปตามทางนั่นแหละถูกต้องค่ะคืน พอเห็นทางก็คืนเบรกชะลอไว้เลนซ้าย ห้ามคืนไปเลนขวากันอย่างที่ครูบอกคืนพวงมาลัยให้ตรงคืนล้อตรงก็ไม่ได้แปลว่ารถจะตรงวิ่งฝั่งซ้ายไว้ค่ะ คืนตรง คืนตรงแล้วคืนตรงเอ้า
ตรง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 
นี่คุณหนิงเมื่อกี้คุณหนิงทำอะไรรู้ไหม คุณหนิงขับรถมองกระจกข้างขวา มองข้างหน้าไว้ขับให้ตรงเลนซ้าย นี่มาโค้งมาเร็วถึงโค้งแล้วเนี่ยหัวรถถึงโค้งแล้วไปเร็วไปตามทางเร็ว มองฝั่งซ้ายไว้อย่างที่ครูบอกจะเลี้ยวจะแยกจะโค้งก็มองฝั่งซ้ายค่ะเลนซ้ายอยู่เลนซ้ายอยู่ไหนหน้ารถไปเลนซ้ายค่ะเอาหน้ารถไปเลนซ้าย นี่ ขึ้น ขึ้นรอตรงรถจะลงข้างทางนะคะ เห็นไหมไม่เชื่อครู ธรรมชาติของทุกคนเหมือนกันหมดนะ เอาออกไปแล้ว คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะเวลาเรียนกับครูเนี่ยเริ่มแรกจะทำได้ตามที่ครูสอนแต่พอเริ่มขับได้สักพักหนึ่งจะเริ่มไม่ได้ฟังครูละ เริ่มรู้เริ่มจะคิดเองแล้วอ๋ออันนี้ยังไม่ตรงหรือเปล่าเริ่มคิดเองนั่นแหละมันเหมือนกับว่าที่ไปหัดกันมาเองหรือไปเรียนโรงเรียนมาที่สอนยากเป็นเพราะเริ่มมีความคิดละ พอเริ่มมีความคิดจะคิดอ๋อมันยังไม่ตรงนู่นนี่นั่นลืมครู เนี่ยรถเอียง รถเอียงรถเอียง เลี้ยวซ้ายไปแล้ววนไปทางขวา เปิดสัญญาณไฟแล้วเบรกชะลอเบรก พอขึ้น ดูทางให้ดีอย่ามองแต่มองหัวรถ อย่าเอาแต่มองหัวรถนะคะว่ารถตรงไม่ตรงไปเลี้ยวมองทางค่ะว่าหน้ารถไปทางหรือยัง ไม่งั้นเราจะคืนไม่ทัน มองไกล เลนซ้ายด้วยนะคะไม่ไปเลนขวานะคะ เลนซ้าย อย่าเช็คพวงมาลัยนะ ตอนนี้เริ่มติดเช็คแล้วเดี๋ยวจะติดเช็คเพราะว่าขับไปเช็คพวงมาลัยอีกแล้วว่าพวงมาลัยตรงไหมอย่าไปเช็คพวงมาลัยค่ะเช็ครถหน้ารถหน้ารถตรงคือตรง แล้วอย่ามองพวงมาลัยว่าเอ๊ะฉันหมุนซ้ายหรือหมุนขวา เดี๋ยวจะงงขับไปสักพักนึงมันจะงง อ่ะก็เลี้ยวขวาไป อ่ะเลี้ยวไป นี่จอดตรงกลางเดี๋ยวครูจะให้ถอยหลังนะคะนี่ครูจะให้ถอยหลังเข้ามาในนี้นะคะ เอาออกขวาไปไหม นี่คุณหนิงถ้าสมมติว่าเราจะเดินหน้าเลี้ยวหรือถอยหลังเลี้ยวก็ตามถ้าเราอยู่ที่ซ้ายเราจะเลี้ยวไม่ได้ ต้องไม่อยู่ที่ซ้ายต้องอยู่กลางๆอ่ะ ถอยหลัง ช้าๆอ่ะถอยหลัง เราจะถอยนะคะนี่มองในกระจกข้างนะคะเราจะถอยเลี้ยวเข้าไปในทางเบรกชะลอไว้ ช้าๆนะคะ ถึงยัง ถ้าถึงแล้วเริ่มเลี้ยว เลี้ยวซ้าย คือมันต้องเลี้ยวซ้ายนะซ้ายหมดแต่ว่าไม่ใช่หมุนทีเดียวหมดมันต้องค่อยๆเลี้ยวแล้วให้รถเนี่ยโค้งไปตามทางนะคะ หมุนสุดแล้วให้ใครกลับนิดนึงจ้ะแล้วรอตรงถอยมาถอยนะคะเนี่ยถอย แล้วให้รถตรงมองกระจกขวาก็ได้ค่ะเบรกชะลอนี่เบรกชะลอหน่อยช้าๆช้าๆ ให้ลำตัวรถด้านข้างของเรานะคะ ขนานเบาๆเบรกเบาๆเบาๆเบาๆนิดนึงไหมดีๆเช็คซ้ายขวาดีๆถ้าเราอยากรู้รถตรงไม่ตรงต้องเช็คซ้ายขวาว่าซ้ายขวาเท่ากันไหม เอ้า
เยอะเกิน
ไม่สิเราไปใจร้อนเรากลัวมันไม่วิ่งได้ไง เราอย่าเห็นไหมสรุปว่าเอียง ไม่จริงๆเมื่อกี้เนี้ยแค่ปล่อยเบรกบางทีมันก็อาจจะขึ้นได้ก็ได้
อืม
เออ แล้วถ้ามันเอียงทำไงปรับเอาเนี่ยอย่างที่คุณหนิงทำใช่
ปรับค่ะ
ก็มันเอียงไปแล้วเนี่ยก็ต้องปรับไม่ใช่ว่าเอ้ยมันเอียงเราก็ถอยตรงไม่ใช่มันเอียงเราก็ปรับเอาค่ะปรับให้มันตรงโอเคได้เหมือนกัน
ให้มันตรงค่ะ
โอเคเก่งมากเห็นไหมครูไม่ต้องพูดเยอะเบรกจ้าอ้าวไปเลี้ยวเลี้ยวออกค่ะครูขอใหม่อีกรอบนึงเอาดีๆสวยๆอ่ะเลี้ยวออกเนี่ยนะคะเนี่ยเราถอยเข้ามาใน อันนี้ไปฝึกพื้นฐานนะคะพื้นฐานการถอยเลี้ยวค่ะเพื่อที่จะไปถอยจอดเข้าบ้านนะคะ วันหลังครูจะสอนมาเลี้ยวมา วันหลังครูจะสอนคุณหนิงถอยรถเข้าบ้านตัวเองบ้านแคบมาก มาเลี้ยวซ้ายมาจอดตรงกลางถนนนี่ เลี้ยวซ้ายมาแล้วจอดค่ะจอดกลางถนน ไปไหน อย่าหมุนกลับมาดิเอาหมุนกลับมาจะคืน <laughs> ให้หยุดหมุนค่ะ แล้วถ้าจะคืนคิดดูให้ดีก่อนถ้าจะคืนต้องดูให้ดีก่อนว่าคืนได้แล้วหรือยัง ไม่ใช่เราเลี้ยวมาคืนไปก่อนลากรถไปไหนไม่รู้เราไม่ได้สังเกตหน้ารถนะเมื่อกี้เนี้ย ว่าหน้ารถไปถึงไหนแล้ว
อืม
อ่ะมาถอยหลังค่ะ เบาๆค่ะเบรกเบาๆจ้าอ่ะถอยหลังเบาๆ มองกระจกซ้ายเห็นไหมคะ แล้วครูบอกให้มองกระจกข้างซ้ายขวาคุณหนึ่งก็ทำนะ ไม่ใช่ว่าแบบตั้งจ้องแค่กระจกเดียวข้างเดียวอันนี้คือเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วต้องมองกระจกซ้ายอะถูก นี่มองกระจกข้างเป็นด้วยนะคะ คนไม่มีพื้นฐานเรียนกับครูจะเป็นไว จ้ะ กระจกข้างเห็นไหมคุณหนึ่งมองซ้ายขวาไม่ได้มองกระจกแค่ข้างเดียว แต่ส่วนใหญ่พอครูสอนเนี่ยมองข้างเดียวนะอยากมองข้างไหนก็ข้างนั้นแหละเอาเบาๆอย่าเพิ่งขึ้น ใจเย็นๆช้าๆรอรถตรงรอรถตรงแล้วจอด จอดก่อนจอดแล้วค่อยขยับเอาไงคือเราสามารถจอดแล้วเอ๊ะยังไม่พอดีเอาขยับใหม่ก็ได้เราไม่แบบวิ่งไปแล้วจอดครั้งเดียวเลยไม่ใช่ค่อยๆจอดเอาอ่ะคือล้อตรงนับรอบหนึ่ง
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
สองมันจะได้แบบเป๊ะๆสวยๆ อ่ะถอยปล่อยเบรก ปล่อยเบรกรถวิ่งไหมไม่วิ่งไม่วิ่งก็แตะคันเร่งเบาๆแต่เบาๆเบาๆใจเย็นๆใจเย็น มันเป็นขอบเนินขึ้นนะคะซึ่งดีมากเลยเพราะบ้านคุณหนิงเวลาจะขึ้นมันติดขอบประตูมันก็ต้องขึ้นแบบนี้แหละตั้งแต่คันเร่งขึ้น โอเคพอเก่งมาก พื้นฐานนะคะนี่เรียนวันแรก ไม่มีพื้นฐานมาเรียนกับครูเพ็ญวันแรกได้อะไรได้แบบนี้ถ้าไม่ดื้อครูนะฟังครูทุกอย่าง ผิดบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ทำตามที่ครูบอก จะเป็นไว ไปเดินหน้า
เดี๋ยวลองเลยค่ะ
จ้าเดินหน้าลงไปจ้า นี่วันแรกได้ขนาดนี้แสดงว่าวันต่อไปจะได้เยอะกว่านี้นะคะ